พิการทางสายตานั่นเองนะคะที่ต้องการตาเทียมหรือว่าดวงตาเทียมเฉพาะบุคคลค่ะล่าสุดค่ะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิตนะคะได้ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดศูนย์ดวงตาประดิษฐ์แจกดวงตาเทียมฟรีให้กับผู้ป่วยทั่วประเทศค่ะโดยระบุนะคะว่าสำหรับผู้ที่ต้องการเนี่ยสามารถมาที่นี่ได้เลยมีขั้นตอนที่ละเอียดค่ะตั้งแต่การพิมพ์ดวงตาเก็บรายละเอียดเบ้าตาลองลูกแก้วเพื่อที่จะปรับลูกแก้วให้เหมือนดวงตาอีกข้างที่ยังมองเห็นปกตินะคะมีการกำหนดจุดตำแหน่งเลือกสีตาดำและสีตาขาวด้วยระบายสีให้ใกล้เคียงกันกับดวงตาจริงเพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะสุดท้ายก็จะได้ดวงตาเทียมที่มีตาดำแล้วก็ตาขาวเหมือนกับดวงตาปกติอีกข้างหนึ่งนั่นเองค่ะ
ข้อแตกต่างระหว่างตาเทียมทั่วไปกับตาเทียมเฉพาะบุคคลนะคะก็คือดวงตาเทียมเฉพาะบุคคลจะมีความเหมือนทั้งขนาดของตาดำสีตาดำและก็สีของตาขาวรวมถึงสามารถเคลื่อนไหวได้ตามเนื้อเยื่อของผู้ป่วยด้วยนะคะซึ่งก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าใส่ตาเทียมสำเร็จรูปทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกล้าจะสบตาผู้คนแล้วก็กล้าเข้าสังคมและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ตาธรรมศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 029269957 ที่นี่เขาให้ฟรีไม่จำกัดสิทธิการรักษาไม่จำกัดจำนวนไม่จำกัดระยะเวลาด้วยย้ำนะคะว่าไม่คิดมูลค่าใดๆทั้งสิ้นค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้พิการทางสายตาฝากบอกต่อกันด้วยนะคะ
ค่ะปิดท้ายในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชม